รอยไทยไอเดีย
สวัสดีครับคุณผู้ชมผมก้อง สรวิชญ์ครับกับรอยไทยไอเดียเช่นเคยนะครับเมนูที่ผมจะทำในวันนี้ครับนี่เลยครับผมมีตัวช่วยคือรอยไทยน้ำแกงส้มมันก็เลยทำให้นึกถึงเมนูหนึ่งครับที่เป็นเมนูในความทรงจำว่าตอนนั้นเนี่ยออกไปเข้าค่ายอาสากับชาวบ้านที่ต่างจังหวัดนะครับชาวบ้านเขาก็จะไปเก็บเอาพืชผักแถวๆบริเวณบ้านนั่นแหละครับเอามาประกอบอาหารกันแบบง่ายๆแต่อร่อยมากครับแล้วทุกวันนี้เนี่ยเมนูนั้นเนี่ยกลับมาฮิตอีกครั้งหนึ่งแล้วด้วยไม่รู้ว่าเป็นเมนูอะไรอยากรู้ใช่ไหมครับเดี๋ยวผมทำให้ดู เมนูที่ผมพูดถึงก็คือแกงส้มดอกขจรครับคุณผู้ชมไม่รอช้าดีกว่าเริ่มทำกันเลยครับ จุดไฟ ใช้ไฟปานกลางก็ได้นะครับแล้วก็เดี๋ยวรอให้ความร้อนขึ้นมาได้ที่แป๊บหนึ่งครับเมนูนี้ที่เป็นเมนูสุขภาพนะคุณผู้ชมอย่างที่บอกว่ามันกลับมาฮิตอีกครั้งหนึ่งเนี่ยเพราะว่าตอนนี้ เทรนด์เรื่องสุขภาพมาแรงครับแล้วดอกไม้ไทยๆแบบนี้เนี่ยจริงๆแล้วไม่ต้องไปหาซื้อที่ไหนนะครับถ้าเป็นคนต่างจังหวัดแล้วสมัยก่อนๆเนี่ยเขาก็จะมีปลูกตามรั้วบ้านตามแถวบ้านเนี่ยหาเก็บเอามาทำอาหารได้เลยครับมีประโยชน์ด้วยเพราะว่าดอกขจรเนี่ยช่วยบำรุงในเรื่องของระบบไหลเวียนโลหิตบำรุงหัวใจนะครับตับไตแก้ท้องอืดท้องเฟ้อก็ได้นะครับหรือว่าจะเป็นการปรับฮอร์โมนเพศของสตรีครับถ้าใครคิดว่าเอ๊ะแล้วใช้ดอกอื่นได้ไหมไม่เป็นดอกขจรก็เยอะแยะเลยครับแล้วแต่จินตนาการของแต่ละท่านเลยอาจจะเป็นดอกสโหนก็ได้ดอกชมจันทร์ที่ผมเคยรับประทานก็อร่อยนะครับหรือว่าง่ายที่สุดที่เราเห็นทั่วไปก็คือผักรวมครับเมนูนี้เป็นเมนูต้นแบบนะครับที่ทำได้ง่ายๆทำได้ทุกบ้านแน่นอนตอนนี้ความร้อนของหม้อก็ได้ที่แล้วครับเราก็ใส่ลงไปเลยครับรอยไทยน้ำแกงส้มครับ แล้วก็รอให้น้ำแกงเดือดอีกสักเล็กน้อยนะครับเนื้อสัตว์ที่ผมใช้ในวันนี้ก็เป็นเนื้อกุ้งครับแนะนำว่าถ้าเป็นกุ้งตัวเล็กนะครับจะให้รสชาติที่ดีกว่ากุ้งตัวใหญ่อย่างเช่นพวกกุ้งแม่น้ำนะครับก็เลือกเอาครับ น้ำแกงเดือดแล้วครับเราก็ใส่เนื้อสัตว์ลงไปเลยครับก็คือกุ้งสดครับ ไม่จำเป็นต้องคนครับทิ้งเอาไว้เลยเรียบร้อยก็ใส่ดอกขจรลงไปครับ ไม่ต้องรอนานนะคุณผู้ชมดอกขจรเป็นดอกที่สุกง่ายนะครับพอเดือดเล็กน้อยเราปิดไฟเลยครับเรียบร้อยนะครับคุณผู้ชมตอนนี้ สุกแล้วเราก็ปิดไฟได้เลยนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วครับที่เหลือคือการจัดจาน เรียบร้อยแล้วครับแกงส้มดอกขจรกุ้งสดครับ บางคนเลือกที่จะย้อนความทรงจำดีๆในอดีตด้วยการชมภาพยนตร์หรือว่าฟังเพลงที่เคยประทับใจมานะครับแต่สำหรับตัวผมเนี่ยเลือกที่จะย้อนด้วยรสชาติอาหารครับคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นตอนนี้ถ้าเกิดว่าท่านไหนนึกขึ้นมาได้ว่าเอ๊ะเคยเห็นอาหารร้านโน้นร้านนี้แล้วประทับใจในรสชาติหรือว่าในรูปร่างหน้าตาผมแนะนำว่าลองเอามาทำดูสิครับโดยมีผู้ช่วยคือรอยไทยนี่แหละครับทุกอย่างง่ายขึ้นทันที เมนูถัดไปของผมจะเป็นยังไงต้องติดตามกันนะครับในรอยไทยไอเดียวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
รอยไทยไอเดีย
Ampolfood The Healthy Taste.